นี่ก็คือเสน่ห์ของไอ้ท้องทุ่งเฮานะครับ ก็สิมีแบบดอกไม้ดอกหญ้าแปลกๆนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าหยัง หว่านหยังจักอย่างแหละ ผมเคยอ่านเจออยู่ เหมือนกล้วยไม้นะครับ แต่ว่ามันจะบอบบางนะครับ บอบบาง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่คือลักษณะของดอก ของต้นมันครับ ต้นมันจะเป็นแบบใบแฉกๆ เป็นว่านนะครับ ต้นนี้คือดอกโรยราแล้วนะครับ อันนี้คือดอกบ่ทันโรยรานะครับ ดอกบ่ทันโรยรา มันน่าจะเป็นพืชประจำถิ่น เกิดหลายนะครับ คันแทนา สวยนะครับ เหมือนกล้วยไม้นะ เหมือนกล้วยไม้ บางดอกก็อยู่บนใต้หญ้านะครับ ใต้หญ้า ก็เป็นรางวัลของชาวนา ก็บ่ทุกคนนะครับ บ่ทุกคนนะ นอกจากดอกนี้ก็มีดอกอื่นๆอีกนะ จั่งดอกนี่น้อยๆเด้ น้อยๆ ซูมได้บ่ ซูมได้อยู่ นี่ ดอกนิดเดียวนะ แต่ว่าก็สวย ถ้าบ่ใช้ความสังเกตก็จะบ่เห็นความสวยงามนะครับ ดอกนิดเดียวนะ ดอกนิดเดียว แต่ก็เฮาก็ต้องสรรหา จั่งดอกนี้ก็งามเลย ดอกราชินีเขาเรียก ประโยชน์คือมันเกิดคลุมหญ้าหยังนี่ตายหมดนะครับ มันจะเป็นกอใหญ่นะครับ หญ้านี่ นาผมมีหลายเลย โชคดีนะ หญ้าหวายแปลงนั้นก็ดับย้อนหญ้านี่แหละ <laughs> หญ้าราชินีเดี๋ยวจะว่านะ โอเค เจอกันคลิปหน้า